นี่ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ตื่นแต่เช้าพี่น้องตื่นแต่เช้าไปสิพา มายามเบ็ดพี่น้อง ยามเบ็ดเพียก เอ้า อยู่ใส่และเบ็ดข่อย เดี๋ยวหามันก็ได้พี่น้อง เชือกมันอยู่ใส่ เชือกมันอยู่นี้ ใส่ในน้ำเซพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วพี่น้องใกล้สิแจ้งแล้วแหละ นะยามมึงก็ได้พี่น้องมาลุ้นนำกันสิมานบ่ เอาบ่หลอน เอาปลาได้เสียบพี่น้อง เสียบปลาได้นี่ เอาหลอนแล้ว เดี๋ยวก็จะไปจังสีเนาะบาด พี่น้องเดี๋ยวก็จะไปจังสี เอ้า บ่หลอนพี่น้องเอ้ย โอ้ยเพื่อไปได้เลยหน่อย เอ้า หืม ถึกปลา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  ปลาอย่างเนาะ มันบ่หลอนนะ ถืออยู่ได้มันติ่งนี่ เดี๋ยวผมว่าจะถือ หม่องใด ปรากฏหน่อยเสียบมันบอกกินบ่ เสียบปนกันกับปลาดุกพี่น้อง นี่ ถืออีหลีเด้ นั่นก็ปลาใหญ่ปะ ว้าว มามาตามต้องมา นี่ มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้ว โอ้มันเกือบมันมันเกาะได้นี่มันได้เกาะปากเลย อุ้ย เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวมันสิหลุด เปลี่ยนเรือไปทางใหม่ก่อน จะไปทางไหนเรือ ไปทางไหน กินปลากดกัน เอาอีกแล้วพี่น้อง
เอาขึ้นมาเลย
เอาเอาเอา ไปเจอปลากดน้อย ติดปลากดน้อยพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะไปหาปลากดน้อยมาเสียบอีก เอา สองสองอีก มากึก อืม เกี่ยวคักแท้แหละ มาลุ้นอีกพี่น้องมาลุ้นอีก ลุ้นอีกสิมานวะ สองตัวแล้ว ยังยังยัง ยังมาถือ ปลาดุกเด้พี่น้อง ปลากด ปลากดใหญ่แล้วมันก็บ่กินเด้พี่น้องเอ้ย ต้องได้ปลากดตัวนี้เนาะ เอาคือมิด คือมิดจีรี ปลาดุก ว่ามันสิหลุดไป เอาไหมกัน ชุดแล้วบ่ ชุดแล้วดิพี่น้อง บ่ทันชุดดิ อืม บ่ถึกนะ ปลาบ่อยู่เลิกนี่ อืม ปลาดุก อุ้ย บ่หลอนก็บ่ถือ พี่น้องเอ้ย อยู่ไสหมดเลย ปลาดุกใหญ่โพดพี่น้องมันบ่ถือ หมดบ่ได้บาด นึกก่อนเด้อ หมดแล้วบ่จ้ะ ได้สองโตพี่น้อง ใส่เบ็ดบ่หลายลางกะหมานอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อหน้าข้อยจะเอามาใส่ใหม่พี่น้อง มื้อแลงข้อยใส่ใหม่อยู่ มื้อนี้ใส่เบ็ดบ่หลายพี่น้อง กะหมานสองโตพี่น้องเอ้ยหากินตามบ้านนอกบ้านนาเฮาก็ ส่ำนี้แหละพี่น้อง หมานอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาไปต้มส้มพี่น้องเอาไปลาบซอยกินก็แซ่บคักพี่น้องไอ้ปลานี่ เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ตั้งแต่ต้นจนจบคลิปพี่น้องถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยเด้อพี่น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า สบายดีสวัสดีครับ